วัชระร้องบิ๊กป้อม คุ้มครองสิบตำรวจโทหญิงโหด หวั่นถูกทำร้าย เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที วันที่ แปด กันยายน ที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ของรัฐบาล สำนักงานกพ นายวัชระเพชรทอง อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ยื่นหนังสือถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี เพื่อขอให้ความคุ้มครองความปลอดภัย สิบตำรวจโทหญิงกรศศิบัวแย้ม ผู้ต้องหาในเรือนจำราชบุรี ทั้งนี้ ตามที่สิบตำรวจโทหญิงกรศศิบัวแย้ม ผู้ต้องหาคดีกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า มาตรา สามร้อยเก้า และพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กรณีตกเป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิงรายหนึ่ง ซึ่งมาทำหน้าที่ทำงานที่บ้านอย่างทารุณ ซึ่งพนักงานสอบสวน ผู้ร้องและผู้เสียหายได้ขอคัดค้านการให้ประกันตัวผู้ต้องหา เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะไปก่อเหตุอันตรายหรือความเสียหาย ซึ่งศาลจังหวัดราชบุรีไม่อนุญาตให้ประกันตัวและถูกส่งเข้าเรือนจำราชบุรีนั้น นายวัชระกล่าวว่าเนื่องจากคดีนี้เป็นที่สนใจของสาธารณชน เกี่ยวข้องกับการทารุณกรรมทำร้ายร่างกายมนุษย์อย่างรุนแรง และเป็นกรณีที่อดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และหรือสมาชิกวุฒิสภาใช้อภิสิทธิ์บรรจุแต่งตั้งสิบตำรวจโทหญิงกรศศิเป็นผู้ช่วยสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สมาชิกวุฒิสภา ที่ปรึกษา นักวิชาการประจำคณะกรรมาธิการข้าราชการทหาร ตำรวจ จึงขอให้พลเอกประวิตรโปรดสั่งการให้นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ดำเนินการให้ความคุ้มครองสิบตำรวจโทหญิงกรศศิ เนื่องจากเกรงว่าจะได้รับอันตรายหรือเสียชีวิตจากการถูกประทุษร้ายในเรือนจำราชบุรีโดยเร็วที่สุด
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.